ครับ วันนี้ก็เป็นวัน พุธ นะครับ ที่ ยี่สิบแปด เนาะ เก้าสามเจ็ด นะครับ ก็มาเสียเวลาเอา ท่อ ไอ ดี ท่อร่วม ไอ ดี ยาง แล้วก็ฝาวาล์วไป ยิงทรายนะครับ ให้มันเป็นสีเงาเนาะ ก็เลยจอดกันยาวนะครับ วันนี้ก็เลยมาล้างนะครับ ไม่ได้ล้างส่งนะครับ แต่ว่าล้างเพื่อที่จะไปซ่อมต่อเนาะ ต่อไปนี้ก็จะไปทำ เอาไปทำระบบแก๊สนะครับ ระบบแก๊ส ก็คือ ติดตั้งแก๊สนะครับ ใส่หัวฉีดใหม่ใส่กล่องใหม่นะครับ แล้วก็ จะมาทำอย่างอื่นต่อเนาะ วันนี้ก็เลยต้องมาล้างฝุ่นซะหน่อย นะครับ เพราะว่างานช่วงนี้นะครับ ก็มีต่อเนื่องกันหลายคันเนาะ มีแต่งานหนักๆเลย พองานหนักๆปุ๊บก็ มันไม่เสร็จเร็วอย่างที่ว่านะครับ เพราะรายละเอียดงานมันเยอะนะครับ นี่ก็เลยมาล้างให้ดูดีหน่อย ก็ไปซ่อมจะได้ ไม่เป็นฝุ่นมากนะครับ ฝุ่นเยอะเนาะ เพราะจอดนานอยู่ เบาะก็ทำเสร็จเรียบร้อยนะครับ เรื่องเบาะเรื่องข้างใน ทำเสร็จเรียบร้อย ตอนนี้ท่อไอดีห้องเครื่องก็ เดี๋ยวค่อยมาเก็บอีกทีนะครับ ตอนนี้ก็เก็บ เบาะ เสร็จสรรพนะครับ ปรับได้นะครับ เบาะหลังก็ หนุนสปริงขึ้นมานะครับ อืม นะครับ อันนี้ก็หุ้มให้แล้วนะครับ ที่มันจะแตกมันอะไรเนี่ย ต้อง พวกนี้มันกรอบเนาะ ไปเสริมแล้วก็หุ้มเข้าไปใหม่ นะครับ หุ้มเข้าใหม่ก็เหลือข้างในเหลือวิทยุช่องแอร์เอ่ยอะไรพวกนี้นะครับ เนาะ สุดท้ายก็จะไปรื้อพรมซักนะครับ รีโนเวทใหม่เนาะ ตอนนี้ยังอยู่ในขั้นตอนที่ยังไม่ถึงขั้นตอนตรงนั้นนะครับ ก็ งานเราก็จะไปประมาณอย่างนี้ครับ นี่ก็รายการก็ประมาณ อ๋อ อยากได้อะไรเขียนมานะครับ จะจัดให้ ไฟหน้าทำให้แล้วนะครับ เรือนไมล์ยังไม่ได้ทำนะครับ เกวัด เดี๋ยวนี้ต้องเปลี่ยนเกใหม่นะครับ ก็เลยยังไม่ได้ทำเนาะ ประตู เอ่อ เบาะคู่หน้าเปลี่ยนแล้ว สวิตช์กุญแจสตาร์ท อันนี้สวิตช์กุญแจสตาร์ทนี่ เปลี่ยนมาใหม่นะครับ อาจจะ มัน มันเป็นงานเทียบงานไต้หวันนะนะครับ ไม่ใช่งานของแท้เนาะ เออ มันก็อาจจะมีกุกกักมั่ง เดี๋ยว เดี๋ยวมันก็คล่องนะครับ เรื่องกุญแจเนาะ เออ เรื่องกุญแจเดี๋ยวก็คล่อง แล้วก็โลโก้หัวเกียร์เบนซ์นะครับ โลโก้หัวเกียร์เบนซ์นี่เอ่อผมอาจจะหาเป็นไม้ที่เป็นมือสองให้เนาะมันจะเป็นพวกเป็นของแท้มันจะเป็น สามร้อย อี นะครับ อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ข้างหลังกระด้างอ๋ออันนี้เปลี่ยนให้แล้วนะครับ เปลี่ยนคือโช้คมันไม่ได้ขยับนานๆนะครับรถไม่ได้ขยับนานๆโช้คมันก็เลยตายเนาะตายไปข้างหนึ่งพอตายไปข้างหนึ่งเราก็เปลี่ยนโช้คแล้วล่ะครับ ตอนนี้ก็คือปกติแล้วนะครับเอ่อลูกปืนล้ออันนี้ช่วงล่างผมทำให้แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าอ่าทำให้หมดแล้วนะครับจระบงจระบีตอนนี้ไปไหนไปกันอยู่แล้วนะครับแผ่นกันยาวๆอ๋อปลายท่อเลสแถมมาด้วยปลายท่อเลสนะครับ แล้วก็ลงชื่อมาด้วยโอ้นี่เนาะเป็นข้าราชการเก่านี่เขาจะมีเซ็นชื่อกำกับมาน่ารักมากเลยครับ เขียนอ่านชัดเจนนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะจัดให้นะครับ มีหน้าสองไหมอ๋อไม่มีนะครับ ก็แหมเนี่ยครับ อยากจะได้แบบนี้ครับ เวลา ลูกค้าท่านใดที่รับรถจากผมไปนะครับ มีอะไรไม่ดีก็คอมเมนต์มานะครับ ผมจะทำให้นะครับ ให้เรียบร้อยเนาะเพราะว่า งานแต่ละครั้งเนี่ยมัน มันยังไงล่ะครับ มันมันมันรายละเอียดมันเยอะนะครับ ผมก็อยากออกมาให้ดีเนาะอืม <laughs> วันนี้นะครับ ก็อ๋อช่องแอร์ไม่มีนะครับ อันนี้ช่องแอร์ผมก็จะทำให้นะครับ ช่องแอร์มันกรอบมันอะไรเนาะเดี๋ยวจะเปลี่ยนให้นะครับ มีช่องแอร์ด้วย แล้วก็สวิตช์เปิดแอร์หนึ่งสองสามสี่ตอนนี้ ตอนนี้ใช้ได้แค่หนึ่งจุดสอง สามสี่ไม่มีนะครับอ่ามีรายละเอียดที่ไฟไฟในเก๋งก็ไม่มีในในรายการนะครับ โอ้ผมจะเช็คให้หมดนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ คือให้ออกไปสมบูรณ์ที่สุดแต่เวลาเนี่ย ก็ต้องไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ เพราะว่านี่ผมก็รายละเอียดมันเยอะเนาะทำไปลองไป เวลานี่มันสำคัญนะครับ ผมก็พยายามจะให้ออกมาดีทุกคันนะนะนะครับ ผมไม่ได้ทิ้งงานไม่ได้ปล่อยนะครับ เอฟ ซี ท่านใดก็ที่ยังงานท่านยังไม่เห็นรถท่านอยู่ในคลิปในอะไรเนี้ยนะครับ ก็ต้องใจเย็นนิดนึงนะครับ ก็ผมก็รันงานไปเรื่อยๆนะครับ รันงานไปเรื่อยๆ ตามพอดีช่างเนี่ยถนัดคนละแบบนะครับ คนไหนถนัดยังไงก็จะให้ป้อนงานตรงนั้นให้นะครับเออมันจะได้ความผิดพลาดจะได้น้อยขึ้นนะอยู่ที่ความชำนาญของของของแต่ละท่านแต่ละคนนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันการงานเนี่ยมันมันเนี่ยมันมันลำบาก การงานนี้มันลำบาก เพราะว่า ความถนัดของแต่ละท่านไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าในรถยนต์รถตัวหนึ่งเนี่ยมันมีหลากหลายนะครับ ก็ขอให้เข้าใจตามนี้ด้วยเนาะ ก็ขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ติดตามผลงานผมมาขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ สวัสดียามเช้าครับผม ครับ